สวัสดีครับ เคยคิดกันไหมครับว่าไอการออกกำลังกายที่เราทำทำกันเนี่ย มันจะกลายเป็นเกราะชั้นดีที่ช่วยป้องกันภาวะที่น่ากลัวมากๆ อย่างหัวใจล้มเหลวได้ยังไง วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันแบบสุดๆ ไปเลย ใช่เลยครับ นี่คือประเด็นหลักของเราวันนี้เลยนะ คือออกกำลังกายแค่ทีเดียวเนี่ยแหละ แต่มันเหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นก สอง ตัวเลย ได้ทั้งหัวใจได้ทั้งปอด คือ save กันไปเลยแบบแพ็คคู่ โอเค นี่คือแผนที่ของเราในวันนี้ครับ เราจะมาเล่าเรื่องนี้ให้เหมือนหนังเรื่องหนึ่งเลยนะ เริ่มจากไปทำความรู้จักกับตัวร้ายที่แอบซ่อนอยู่เงียบๆ แล้วมาดูกันว่าแผน ห้า ขั้นตอนของมันมีอะไรบ้าง จากนั้นเราจะเปิดตัวฮีโร่ของเราที่จะมาจัดการเจ้าตัวร้ายนี่ในทุก step แล้วตอนจบก็จะมีบทสรุปสำคัญที่ทุกคนเอาไปใช้ได้เลยครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่บทแรกเลยทำความรู้จักกับตัวร้ายของเรื่องนี้กันก่อน นั่นก็คือภาวะหัวใจล้มเหลวกับน้ำท่วมปอด บอกเลยว่าเป็นภัยเงียบที่น่ากลัวกว่าที่เราคิดกันเยอะเลยครับ แล้วไอ้ภาวะนี้มันมาจากไหน ส่วนใหญ่เลยนะครับ มันเกิดจากหัวใจขาดเลือดแบบปุบปับ เพราะมีลิ่มเลือดไปอุดตัน แต่ถ้าเรามองให้ลึกลงไปอีก ต้นตอจริง ๆ ของมันก็คือไลฟ์สไตล์หรือการใช้ชีวิตของเรานี่แหละครับ โอเค ทีนี้เรามาแอบดูแผนการของเจ้าตัวร้ายกันดีกว่า มันมีอยู่ ห้า step ด้วยกันครับ เดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆเลยว่าไอ้วิกฤตนี้เนี่ยมันค่อยๆ ก่อตัวขึ้นมาได้ยังไง และนี่ก็คือเส้นทางทั้งหมดที่พาเราไปสู่จุดวิกฤตครับ แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุด คือไอ้ไม่กี่ step แรกเนี่ย มันเกิดขึ้นแบบเงียบกริบ คือไม่มีอาการไม่มีสัญญาณเตือนอะไรเลย แม้แต่นิดเดียว step ที่ หนึ่ง ครับ จุดเริ่มต้นเลย คือการสะสมความเสี่ยงในชีวิตประจำวัน นี่แหละครับ การกิน การดื่ม การไม่ค่อยได้ขยับตัว พฤติกรรมพวกนี้แหละ ที่มันกำลังค่อยๆ ปูทางไปสู่ปัญหาใหญ่ แบบที่เราไม่รู้สึกเจ็บ ไม่รู้สึกปวดอะไรเลยแม้แต่น้อย พอสะสมความเสี่ยงจาก step แรกมาพอสมควรแล้วเนี่ยนะครับ ทีนี้แหละครับมันเริ่มออกฤทธิ์แล้ว คือความเสี่ยงพวกนั้นมันเริ่มเข้าไปทำลายหลอดเลือดของเราจากข้างในแล้วจริง ๆ ทั้งการอักเสบจากไขมัน พิษจากน้ำตาลที่สูง หรือว่าความดันเลือดที่มันสูงเกินไป มันรุมกันทำร้ายผนังหลอดเลือดเราอยู่ครับ มาถึง step ที่ สาม keyword ของขั้นตอนนี้คือคำว่า เงียบสนิทเลยครับ คือความเสียหายจาก สอง ขั้นแรกเนี่ย มันทำให้คราบไขมันหรือที่เราเรียกว่า plaque เนี่ย มันเริ่มก่อตัวขึ้นทีละนิด ทีละนิด จนหลอดเลือดเรามันค่อยๆ ตีบลง แต่ประเด็นคือมันไม่มีอาการเตือนอะไรเลย และแล้วก็มาถึงวันที่มันปลิ้งครับ วันที่ไอ้คราบไขมันที่เกาะอยู่นิ่งๆ เนี่ย มันแตกโผล่ออกมา นี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยน จุดที่นำไปสู่วิกฤตแบบเฉียบพลันเลย และอาการมันก็จะมาแบบไม่ทันให้ตั้งตัวเลยครับ จู่ๆก็แน่นหน้าอก ใจสั่น เหงื่อแตกท่วมตัว หน้ามืด วินาทีนั้นแหละครับ คือวินาทีที่พอลวารี่มันปริ แล้วร่างกายก็สร้างลิ่มเลือดมาอุดทันที หรือที่เราเรียกว่าภาวะหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันนั่นเอง สำหรับคนที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์นั้นมาได้ การต่อสู้มันยังไม่จบนะครับ เพราะกล้ามเนื้อหัวใจส่วนที่เสียหายไป มันทำให้แรงบีบของหัวใจลดลง เลือดมันก็เลยไหลย้อนกลับไปคั่งที่ปอด จนเกิดภาวะน้ำท่วมปอดที่ทำให้เหนื่อย หอบ แล้วก็ทรมานมากเลยครับ เอาล่ะ พอเราเห็นเส้นทางอันน่ากลัวของเจ้าตัวร้ายไปหมดแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาของคำถามสำคัญ คำถามที่จะพลิกเรื่องราวทั้งหมด แล้วพาเราไปสู่ทางออกกันแล้วครับ คำถามก็คือ แล้วฮีโร่ของเราการออกกำลังกายเนี่ยมันจะแทรกตัวเข้าไปขัดขวางแผนร้ายนี้ได้ที่ขั้นตอนไหนบ้างคำตอบคือ โอ้โห มันเข้าไปแทรกแซงได้แทบจะทุกขั้นตอนเลยครับ มาแล้วครับฮีโร่ของเรามาแล้ว และฮีโร่คนนั้นก็คือ การออกกำลังกายนี่เอง ต่อจากนี้ไปเรามาดูกันเลยครับว่าฮีโร่ของเราเนี่ยจะเข้าไปต่อกรกับตัวร้ายในแต่ละสเต็ปและเอาชนะมันได้ยังไงบ้าง เริ่มจากด่านแรกเลย การรับมือกับสเต็ปที่ หนึ่ง เรามาดูกันว่าฮีโร่ของเราจะตัดไฟตั้งแต่ต้นลมได้ยังไง การออกกำลังกายเนี่ยนะครับมันเข้าไปจัดการที่ต้นตอของความเสี่ยงเลย คือมันช่วยเผาผลาญไขมันส่วนเกิน ช่วย boost ระบบเผาผลาญ ซึ่งทั้งหมดนี้มันคือการลดโอกาสที่จะเป็นทั้งโรคอ้วน เบาหวาน ความดัน ไขมันสูง พูดได้ง่ายก็คือเหมือนเราปิดประตูใส่หน้าตัวร้าย ไม่ให้มันเข้ามาได้ตั้งแต่แรกเลยครับ ต่อไปสเต็ปที่ สอง และถ้าความเสี่ยงมันเริ่มเข้ามาทำร้ายหลอดเลือดแล้วล่ะ การออกกำลังกายจะช่วยปกป้องเราได้ยังไง มาดูกันครับ คือมันสุดยอดตรงที่การออกกำลังกายมันเข้าไปแก้ที่กลไกเลยครับ มันช่วยลดไขมันในช่องท้อง เพิ่มความไวต่ออินซูลินทำให้ร่างกายใช้น้ำตาลได้ดีขึ้น ช่วยให้คุมความดันได้ง่ายขึ้นอีก ค่าไขมันต่างๆ ก็จะค่อยๆ กลับมาดีขึ้น นี่คือการปกป้องหลอดเลือดของเราโดยตรงเลย แล้วสเต็ปที่สามแล้วครับ ไอตอนที่คราบไขมันมันกำลังก่อตัวแบบเงียบๆ ฮีโร่ของเราจะเข้าไปช่วยได้ยังไง มาดูกันต่อเลย การออกกำลังกายในขั้นตอนนี้ มันเหมือนเราส่งหน่วยพิเศษเข้าไปในหลอดเลือดเลยครับ มันไปช่วยเพิ่ม เอช ดี แอล หรือไขมันดี ซึ่งเจ้า เอช ดี แอล เนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนรถเก็บขยะ คอยเก็บคราบไขมันร้ายๆออกไป แล้วมันยังช่วยฟื้นฟูผนังหลอดเลือดให้กลับมายืดหยุ่น สร้างสารดีๆ อย่างไนตริกออกไซด์ได้ดีขึ้น ซึ่งสารตัวนี้จะช่วยลดการอักเสบทำให้คราบไขมันใหม่ๆ เกาะได้ยากขึ้นมากเลยครับ แล้วถ้าถ้ามันเกิดเหตุการณ์เลวร้ายที่สุดขึ้นมาจริงๆนะคือถึงขั้นที่ สี่ วันที่มันปริแตก การออกกำลังกายจะยังช่วยอะไรได้ไหมคำตอบคือ ช่วยได้ครับ นี่แหละครับคือผลของการเตรียมตัว หัวใจที่ออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ยมันจะแข็งแรงกว่า มันจะมีหลอดเลือดฝอยเล็กๆ งอกขึ้นมาเยอะแยะเลยครับ เหมือนเราสร้างถนนบายพาสสำรองไว้ แล้วตัวกล้ามเนื้อหัวใจเองก็จะทนทานต่อภาวะขาดเลือดได้ดีขึ้น ดังนั้นต่อให้เกิดเหตุขึ้นจริง ๆ ความเสียหายก็จะน้อยลง โอกาสรอดและฟื้นตัวก็จะสูงขึ้นมากครับ
และที่น่าทึ่งที่สุดเลยนะครับ คือแม้แต่ใน step สุดท้าย คือคนที่เป็นภาวะหัวใจล้มเหลวไปแล้ว ฮีโร่ของเราก็ยังเข้าไปช่วยได้อยู่ครับ
อันนี้คือข่าวดีมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่เป็นแล้ว การออกกำลังกายที่เหมาะสม แน่นอนว่าต้องอยู่ภายใต้การดูแลของคุณหมอนะครับ มันจะช่วยให้กล้ามเนื้อหัวใจส่วนที่ยังเหลืออยู่ทำงานได้ดีขึ้น ช่วยฟื้นฟูระบบเผาผลาญของหัวใจ ลดฮอร์โมนร้ายๆที่มาบีบคั้นหัวใจ และก็ลดภาวะน้ำท่วมปอดได้ด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้มันหมายถึงคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจริง ๆ ครับ
และทั้งหมดที่ว่ามาก็นำเรามาสู่บทสรุปสุดท้ายแล้วครับ ซึ่งเป็นบทสรุปที่เต็มไปด้วยพลังและความหวังมาก
สิ่งที่สำคัญที่สุดที่อยากจะฝากไว้เลยนะครับ คือไม่ว่าตอนนี้เราจะยืนอยู่ตรง step ไหนของเส้นทางนี้ step หนึ่ง สอง สาม หรือแม้แต่ สี่ หรือ ห้า การออกกำลังกายคือเพื่อนคู่ชีวิตที่ดีที่สุดเสมอครับ เป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดที่เรามีในการต่อสู้กับภัยเงียบนี้ ก็อยากจะขอทิ้งท้ายไว้แบบนี้นะครับ เราทุกคนเนี่ยมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องราว และลบฉากที่น่าเศร้านี้ออกจากอนาคตของตัวเราเองได้ แค่เราต้องเริ่ม เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยครับ หากชอบเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ ฝากกดไลค์และกดติดตาม subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ